วันแรกที่ผมเหยียบแผ่นดินไทยทุกอย่างดูเหมือนฉากในฝันที่ถูกจัดวางมาอย่างตั้งใจอากาศร้อน แต่ไม่อึดอัดรอยยิ้มของคนแปลกหน้าที่ไม่ถามว่า ผมเป็นใครหรือมาจากไหนทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองไม่จำเป็นต้องอธิบายชีวิตอีกต่อไปสนามบินไม่ได้ดูหรูหรา แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกต้อนรับอย่างประหลาดเหมือนสถานที่ที่ไม่คาดหวังอะไรจากผมนั่นคือสิ่งที่ผมตามหามาตลอด ผมนั่งรถแท็กซี่เข้าเมืองมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นร้านอาหารริมทางผู้คน เดินไปมาอย่างไม่เร่งรีบป้ายโฆษณาที่ผมอ่านไม่ออกกลับทำให้รู้สึกปลอดภัย เพราะมันย้ำว่าที่นี่ไม่ใช่โลกเดิมของผมเสียงแตรรถเสียงหัวเราะเสียงพ่อค้าแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้าทุกอย่างผสมกันจนกลายเป็นดนตรีที่ผมไม่เคยฟังมาก่อนแต่กลับรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาด คืนแรกผมนอนในเกสต์เฮาส์ราคาถูกพัดลมเพดานหมุนช้าๆเสียงจักจั่นดังลอดหน้าต่างผมตื่นขึ้นกลางดึกด้วยความตื่นเต้นมากกว่าความกลัวความคิดเดียวในหัวคือผมหนีออกมาจากชีวิตเดิมได้จริงๆงานที่กดดันคนที่คาดหวังความสำเร็จที่ต้องวิ่งไล่ตามทุกอย่างถูกทิ้งไว้ข้างหลังพร้อมตั๋วเครื่องบินขาเดียว วันถัดมาผมเดินหลงในตลาดเช้ากลิ่นอาหารลอยมาแตะจมูกผมชี้นิ้วสั่งของที่ไม่รู้จักชื่อแม่ค้ายิ้มแล้วตักใส่ถุงให้ทันทีราคาถูกจนผมคิดว่าฟังผิดนาทีนั้นผมเริ่มเชื่อว่าเงินจะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปชีวิตที่นี่ดูเหมือนจะเมตตากับคนที่ไม่ต้องการมากนักผมพบเพื่อนใหม่อย่างง่ายดายคนแปลกหน้าชวนดื่มเบียร์ชวนไปทะเลชวนไปนั่งคุยจนดึกดื่นไม่มีใครถามถึงอดีตไม่มีใครสนใจว่าผมเคยล้มเหลวหรือประสบความสำเร็จทุกคนดูเหมือนจะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน และนั่นทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองมีค่าโดยไม่ต้องพิสูจน์อะไร ผมเริ่มสร้างภาพในหัวว่าเมืองไทยคือสถานที่ที่ทุกอย่างง่ายผู้คนใจดีระบบไม่ซับซ้อน และความสุขหาได้จากสิ่งเล็กๆผมมองเห็นแต่แสงแดดทะเลสีฟ้าวัดที่เงียบสงบ และรอยยิ้มที่ดูจริงใจผมเชื่อว่าความทุกข์เป็นของประเทศอื่นไม่ใช่ของที่นี่ในช่วงเวลานั้นผมไม่เคยมองลึกไปกว่าสิ่งที่ตาเห็นผมไม่เห็นแรงงานที่ทำงานหนักตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างผมไม่เข้าใจว่ารอยยิ้มบางรอยถูกฝึกมา เพื่อความอยู่รอดผมไม่รู้ว่าความง่ายที่ผมได้รับเป็นเพราะผมยังไม่ต้องรับผิดชอบอะไรจริงจัง ผมใช้ชีวิตเหมือนวันหยุดยาวตื่น เมื่ออยากตื่นทำงานเท่าที่จำเป็นใช้เงินอย่างไม่คิดมากเพราะทุกอย่างดูถูก และเข้าถึงได้ผมเริ่มบอกเพื่อนที่ประเทศผมว่าเมืองไทยคือสวรรค์ใครได้มาอยู่ก็ไม่อยากกลับผมเล่าแต่เรื่องดีๆเรื่องเบาๆเรื่องที่ฟังแล้วอยากทิ้งทุกอย่างตามมาในหัวผมตอนนั้นเมืองไทยไม่มีคำว่าแพ้ไม่มีคำว่าแพงไม่มีคำว่าซับซ้อนมีแต่คำว่าสบายผมไม่เคยตั้งคำถามว่าความสบายนี้จะอยู่ได้นานแค่ไหนหรือใครเป็นคนจ่ายราคาของมัน ผมเชื่อว่าถ้าผมไม่สร้างปัญหาปัญหาก็จะไม่มาหาผม และเชื่อว่าประเทศนี้จะโอบอุ้มทุกคนที่เข้ามาด้วยใจเปิดกว้าง ผมไม่รู้เลยว่าความรู้สึกเหมือนอยู่ในสวรรค์นั้นเกิดจากช่วงเวลาที่ผมยังเป็นเพียงผู้มาเยือนคนที่เดินผ่านความจริงของที่นี่ไปอย่างแผ่วเบาโดยไม่ทิ้งรอยเท้าใดๆไว้เบื้องหลัง หลังจากความตื่นตาเริ่มจางลงชีวิตประจำวันค่อยๆเผยให้เห็นโครงสร้างที่ผมไม่เคยสนใจในตอนแรกความง่ายที่เคยสัมผัสเริ่มมีเงื่อนไขวันที่ต้องไปต่อวีซ่าครั้งแรกทำให้ผมเข้าใจว่าการอยู่ยาวไม่เหมือนการมาเที่ยวห้องทำงานเล็กๆที่มีคนรอคิวเงียบงันเอกสารกองหนา และคำอธิบายที่เปลี่ยนไปตามเจ้าหน้าที่ที่นั่งอยู่หลังโต๊ะผมเริ่มเรียนรู้ว่าความไม่แน่นอนคือส่วนหนึ่งของชีวิตที่นี่ผมพยายามทำทุกอย่างให้ถูกต้องอ่านกฎระเบียบถามคนที่อยู่มาก่อนแต่คำตอบมักลงท้ายด้วยคำว่าแล้วแต่ หรือดูสถานการณ์ความรู้สึกเหมือนยืนอยู่บนพื้นทรายที่เคลื่อนตัวตลอดเวลาเริ่มชัดขึ้นทุกปีผมต้องพิสูจน์ว่าตัวเองควรได้รับอนุญาตให้อยู่ต่อทั้งที่ผมทำงานจ่ายเงิน และใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป เมื่อผมเริ่มทำธุรกิจเล็กๆความจริงอีกด้านก็ปรากฏความสัมพันธ์ที่ดูเป็นกันเองในตอนแรกกลับซับซ้อนเมื่อมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องคำพูดที่ไม่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรกลายเป็นช่องว่างที่ทำให้ผมเสียเปรียบผมเรียนรู้ว่าความเกรงใจอาจถูกใช้เป็นเกราะ และรอยยิ้มอาจไม่ใช่สัญญา ระบบที่ผมเคยคิดว่ายืดหยุ่นเริ่มแสดงให้เห็นขอบเขตที่มองไม่เห็นผมไม่สามารถทำงานบางอย่างได้เพราะสถานะผมไม่สามารถโต้แย้งบางเรื่องได้เพราะภาษา และผมไม่สามารถเรียกร้องบางสิทธิ์ได้เพราะผมไม่ใช่คนที่นี่ความรู้สึกเป็นคนนอกไม่ได้มาจากการถูกปฏิเสธตรงๆแต่มาจากการถูกละเลยอย่างสุภาพค่าใช้จ่ายที่เคยถูกเริ่มแพงขึ้นเมื่อผมต้องการคุณภาพโรงพยาบาลที่สื่อสารได้โรงเรียนที่มีมาตรฐานที่อยู่อาศัยที่มั่นคงทุกอย่างมีราคาที่ซ่อนอยู่ผมเริ่มเข้าใจว่าชีวิตสบายของผมในช่วงแรกเป็นเพราะผมยังไม่ต้องรับผิดชอบอะไรที่จริงจัง ผมเห็นเพื่อนต่างชาติหลายคนจากไปบางคนเพราะหมดเงินบางคนเพราะหมดความอดทนบางคน เพราะตื่นจากความฝันเดียวกับที่ผมเคยมีเรานั่งดื่มเบียร์ร้านเดิมแต่บทสนทนาเปลี่ยนไปจากการชื่นชมกลายเป็นการบ่นจากการวางแผนอยู่ยาวกลายเป็นการนับวันกลับผมเริ่มสังเกตว่าคนไทยที่ผมรู้จักใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังมากกว่าที่ผมเคยคิดความสบายที่ผมเห็นเป็นผลจากการปรับตัวอย่างต่อเนื่องไม่ใช่ของที่มีให้โดยอัตโนมัติความอดทนถูกสอนผ่านการเงียบการยอมรับ และการไม่ตั้งคำถามดังเกินไป ในวันที่ผมพยายามยืนหยัดเพื่อความถูกต้องผมพบว่าความถูกต้องไม่ได้อยู่ในตำราเสมอไปแต่อยู่ในความสัมพันธ์ในจังหวะ และในความสามารถในการอ่านบรรยากาศผมต้องเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ช้ากว่าคนที่เติบโตมากับมัน ความไม่แน่นอนเริ่มซึมเข้ามาในชีวิตประจำวันผมวางแผนระยะยาวได้ยากเพราะไม่รู้ว่าสถานะของผมจะเปลี่ยนเมื่อไรผมเรียนรู้ที่จะเก็บเงินเผื่อวันหนึ่งที่ทุกอย่างอาจต้องจบลงอย่างกระทันหัน และเรียนรู้ที่จะไม่ผูกชีวิตทั้งหมดไว้กับที่ที่ไม่เคยรับปากอะไรกับผมเลยเมื่อเวลาผ่านไปผมไม่สามารถใช้ชีวิตเหมือนนักท่องเที่ยวได้อีกต่อไปเช้าวันหนึ่งผมตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าตัวเองต้องรับผิดชอบมากกว่าการดูแลตัวเองเพียงคนเดียวการแต่งงาน และการมีครอบครัวทำให้เมืองไทยเปลี่ยนหน้าตาไปในสายตาผมถนนเส้นเดิมตลาดเดิมและระบบเดิมๆกลายเป็นพื้นที่ที่ผมต้องพึ่งพาอย่างจริงจังไม่ใช่แค่เดินผ่านไปด้วยความรู้สึกชั่วคราว ผมเริ่มทำงานอย่างเป็นระบบมากขึ้นต้องคิดถึงรายได้ที่สม่ำเสมอประกันสุขภาพและอนาคตของลูกผมพบว่าความยืดหยุ่นที่เคยชื่นชอบกลับกลายเป็นความไม่แน่นอนเมื่อมีคนอื่นต้องพึ่งพาผมการตัดสินใจทุกอย่างไม่ใช่แค่เรื่องของวันนี้แต่เป็นเรื่องของปีข้างหน้า และนั่นทำให้ผมเริ่มมองประเทศนี้ด้วยสายตาที่จริงจังขึ้นการเลี้ยงลูกในสังคมที่ไม่ใช่บ้านเกิดทำให้ผมตระหนักถึงความเหลื่อมล้ำที่เคยมองข้ามโรงเรียนดีมีค่าใช้จ่ายสูงโรงเรียนราคาถูกมีข้อจำกัดมากมายผมเห็นครอบครัวไทยจำนวนมากพยายามอย่างหนักเพื่อให้ลูกได้โอกาสที่ดีกว่า และเข้าใจว่ารอยยิ้มที่ผมเคยเห็นอาจซ่อนความกังวลที่ไม่เคยถูกพูดออกมา ภาษาเริ่มเป็นทั้งสะพานและกำแพงผมสื่อสารได้ดีขึ้นแต่ก็รู้ว่าบางความหมายไม่สามารถแปลได้ตรงตัวผมเข้าใจมุกตลกเข้าใจการประชดแต่ยังอ่านอารมณ์บางอย่างไม่ออกความเงียบในบางสถานการณ์มีน้ำหนักมากกว่าคำพูดและผมต้องเรียนรู้สิ่งนี้ผ่านความผิดพลาดเมื่อผมทำงานร่วมกับคนไทยในฐานะหุ้นส่วน หรือเพื่อนร่วมงานความต่างทางวัฒนธรรมเริ่มชัดเจน ความตรงไปตรงมาที่ผมเคยยึดถืออาจถูกมองว่าไม่เหมาะสมในขณะที่การอ้อมค้อมที่ผมไม่คุ้นเคย เป็นวิธีรักษาความสัมพันธ์ ผมต้องปรับตัว โดยไม่สูญเสียตัวตน และนั่นไม่ใช่เรื่องง่าย ผมเริ่มเห็นด้านที่ไม่สวยงามของเมืองที่ผมรักความเหลื่อมล้ำระหว่างคนเมืองกับคนชนบทแรงงานที่ทำงานหนัก แต่ได้รับค่าตอบแทนน้อยระบบที่เอื้อให้บางกลุ่มมากกว่ากลุ่มอื่น ผมไม่ได้เห็นสิ่งเหล่านี้ ในฐานะผู้พิพากษา แต่ในฐานะคนที่ใช้ชีวิตรวมกับมันทุกวัน การเป็นผู้อยู่อาศัยจึงหมายถึงการยอมรับว่าบางวันจะไม่สบายบางเรื่องจะไม่ยุติธรรม และบางคำถามจะไม่มีคำตอบผมไม่สามารถเลือกเฉพาะส่วนที่ผมชอบได้อีกต่อไป เพราะชีวิตจริงไม่อนุญาตให้ตัดต่อความจริง ในขณะเดียวกันผมก็ได้เห็นความเข้มแข็งของผู้คน ความสามารถในการปรับตัว และความอบอุ่นที่ไม่ถูกโฆษณาผมเห็นเพื่อนบ้านช่วยกันดูแลลูกผมเห็นคนแบ่งปันในวันที่ตัวเอง ก็ไม่ได้มีมาก และผมเข้าใจว่าความสุขของที่นี่ไม่ได้มาจากความสมบูรณ์แบบ แต่มาจากการอยู่ร่วมกันอย่างอดทน การใช้ชีวิตในฐานะผู้อยู่อาศัยทำให้ผมไม่สามารถมองเมืองไทยแบบโรแมนติกเหมือนเดิม แต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธความผูกพันที่ก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆประเทศนี้ ไม่ใช่สถานที่พักผ่อนอีกต่อไป แต่เป็นพื้นที่ที่ความจริงทุกด้านมาบรรจบกันในชีวิตประจำวัน เมื่ออยู่มานานพอคำถามเรื่องสวรรค์หรือภาพลวงตาไม่สำคัญเท่าคำถามว่าเราจะอยู่กับมันอย่างไรผมเลิกพยายามหาคำตอบแบบขาว หรือดำ เพราะประสบการณ์สอนว่าประเทศนี้ไม่เคยเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งล้วนๆวันที่ทุกอย่างราบรื่นเมืองไทยดูอ่อนโยนใจดี และให้อภัยวันที่ทุกอย่างติดขัดที่เดิมกลับดูแข็งกระด้างเงียบ และไม่เปิดพื้นที่ให้คนแปลกหน้าอย่างผม ผมเริ่มเข้าใจว่าความสุขที่หลายคนเรียกว่าสวรรค์เกิดจากการรู้จักวางตัวให้ถูกจังหวะไม่เร่งไม่ฝืน และไม่คาดหวังว่าระบบจะปรับตัวเข้าหาเราผมเห็นชาวต่างชาติที่อยู่ได้ยาวไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด หรือรวยที่สุด แต่เป็นคนที่ยอมรับความไม่แน่นอนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และไม่พยายามควบคุมทุกอย่างด้วยมาตรฐานของตัวเอง ในขณะเดียวกันผมก็เห็นคนจำนวนไม่น้อยที่ติดอยู่ในภาพลวงตาพวกเขาเชื่อว่ารอยยิ้มคือมิตรภาพความเงียบคือความเห็นด้วย และความยืดหยุ่นคืออิสระพอวันหนึ่ง ต้องเผชิญกับขอบเขตที่มองไม่เห็นความผิดหวัง จึงหนักกว่าที่ควรจะเป็นเพราะมันทำลายความฝันที่พวกเขาสร้างขึ้นเอง ผมเรียนรู้ว่าการอยู่ที่นี่อย่างยั่งยืน ต้องรู้ว่าเมื่อไรควรเดินหน้า และเมื่อไรควรถอยความอดทนไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นทักษะในการเลือกสนามรบการเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นภาษาหนึ่งที่ใช้สื่อสารได้ดีกว่าคำพูดในบางสถานการณ์ และการยอมรับว่าเราอาจไม่มีวันเป็นคนในอย่างแท้จริง กลับทำให้ชีวิตเบาลงอย่างคาดไม่ถึง เมืองไทยสอนผมให้แยกแยะระหว่างสิ่งที่เปลี่ยนได้กับสิ่งที่ต้องอยู่ร่วมด้วยผมเปลี่ยนตัวเองได้เปลี่ยนวิธีคิดวิธีทำงานวิธีมองผู้คน แต่ผมไม่สามารถเปลี่ยนโครงสร้างวัฒนธรรม หรือจังหวะของสังคมนี้ ได้การเข้าใจข้อนี้ทำให้ผมเลิกโกรธในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และใช้พลังกับสิ่งที่ยังพอทำอะไรได้บ้าง ภาพลวงตาที่อันตรายที่สุดไม่ใช่ภาพของสวรรค์ แต่คือความเชื่อว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ได้ โดยไม่ต้องจ่ายราคาเมืองไทยให้หลายอย่างกับผม แต่ก็เรียกร้องหลายอย่างกลับคืน ทั้งความยืดหยุ่นความอดทน และการลดทอนอัตราผมต้องยอมรับว่าบางครั้งความถูกต้องของผมอาจไม่สำคัญเท่าความกลมกลืนของสังคมที่ผมอาศัยอยู่ ในวันที่ผมมองประเทศนี้อย่างตรงไปตรงมา ผมพบว่าความจริงไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดมันไม่ได้สวยงามเหมือนโปสเตอร์ และไม่ได้โหดร้ายอย่างคำเตือนมันเป็นเพียงพื้นที่หนึ่งที่มีทั้งโอกาส และข้อจำกัดปะปนกันไปตามชีวิตของผู้คนที่นี่ ผมไม่เรียกเมืองไทยว่าสวรรค์อีกต่อไป เพราะสวรรค์ไม่ควรทำให้ใครต้องปรับตัวมากขนาดนี้ และผมก็ไม่เรียกมันว่าภาพลวงตา เพราะภาพลวงตาไม่ควรมีความหมายกับชีวิตจริงมากถึงเพียงนี้ ที่นี่คือสถานที่จริงที่ให้บทเรียนจริงกับคนที่เลือกจะอยู่ให้นานพอ เมื่อผมหยุดถามว่าที่นี่ให้อะไรผมได้บ้าง และเริ่มถามว่าผมเข้าใจที่นี่มากแค่ไหนชีวิต ก็ค่อยๆสงบลงความคาดหวังลดลง แต่ความผูกพันกลับชัดเจนขึ้น ผมใช้ชีวิตด้วยความระวังมากขึ้น แต่ก็ซื่อสัตย์กับตัวเองมากขึ้นเข้าใจว่าการอยู่รอดในที่แห่งนี้ ไม่ใช่เรื่องของการตามหาความสุขตลอดเวลา แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความจริง โดยไม่หลอกตัวเองอีกต่อไป